เอาอีกแล้ว คลิปเก่ายังไม่ทันจะตัดเสร็จ ชีวิตมีคอนเทนต์อีกแล้ว แต่พูดก่อนเมื่อเช้าแม่กับน้องเอาท็อปเปอร์มาให้ที่หอ แล้วนี่ก็เลยเอาแบบบราวนี่ที่วันที่คลิปที่แล้ว ซื้อก็แล้วก็เลยเอาให้ไปเลย ก็ไม่รู้ยังไม่รู้รีวิวว่า อร่อยไหม เพราะว่านี่ก็ไม่ได้ชิมซื้อให้อย่างเดียว เออ แต่อวดท็อปเปอร์ก่อนเฮ้ยตะกาผ้าอีกแล้วน่าเกลียดมาก มันใหญ่มาก มันใหญ่สุดๆ คนแกบอกว่ามันนุ่มมาก แต่ชีวิตก็หาคอนเทนต์ให้ชีวิตตัวเอง ไม่เหงาไม่เครียดอีกแล้วท็อปเปอร์ไม่ใช่ประเด็น พอประเด็นอยู่ที่นี่ <laughs> คือเห็นไหมว่าแบบคือประเด็นคือเนี่ย ไปแบบพยายามดูแล้วก็เห็นว่าคือโคนอะมันขึ้นเยอะมากแล้ว ซื้ออากาศผมมาแล้วก็ซื้อแบบพวกอุปกรณ์ใดๆมา แต่ประเด็นคือประเด็นของคอนเทนต์ชีวิตวันนี้คือ ตอนแรกจะให้เอเลช่วย ย้อมให้หน่อย แต่ว่าเอเลก็คือไม่ไหวแล้วหลับตุยเย่ไปแล้วก็เลย ตอนนี้ไม่มีเพื่อนคนไหนว่าง เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ของเราวันนี้คือ เราต้องย้อมผมเอง แต่ถ้าผมขาด จะทำยังไง อุ๊ยนุ่มจริง เอ้ยแต่นุ่มจริงนะ นุ่มจริง <laughs> อ่ะ มาแล้ว อุปสรรคแรกของชีวิตถุงมือแบบตัวแม่ มันจะทะลุไหม มันจะทะลุไหมทำยังไง ผมนุ่มลื่นใน1 นาทีใส่ถุงมือไม่ได้ไหนอ่ะ <laughs> นิ้วก้อย <laughs> มาฮ่าฮ่าโสสีผมดำมาจากไหนเยอะแยะใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นอย่าโมโหอย่าโมโหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการแบ่งผมเสร็จแล้ว คิดว่ามันเท่า ย้อมในห้องแอร์ด้วย กัดผมในห้องแอร์ แกก็เท่เกิน อุ๊ย แล้วจ้า อุ้ยมันเป็นแบบเนี้ย แบบ ยังไม่ได้กิน เต็มจมูกเลย แหมแกอยากได้กลิ่นนะ ได้กลิ่นหนึ่งครั้ง ได้กลิ่นตลอดไป แบบว่า โอ้ย รู้ไหมว่าความจริงแล้วอะมนุษย์อะคือเป็นสัตว์สังคม เป็นสัตว์ที่จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบพึ่งพาอาศัยกัน แต่ทำไมถึงเลือกที่จะทำสิ่งนี้ด้วยตัวเอง ที่นอนฉันก็เตรียม for you ฟิล์มฉันก็มีให้ดู โอเค ตอนนี้ก็คือ ไปล้างก่อนนะ ฮิ เปียกทั้งตัว คือสีจริงๆ สีในกล้องกับสีจริงๆไม่เหมือนกัน คือแบบสีจริงๆอะมันออกแบบ ทองทองส้มๆอะคือกัดแรงอยู่เหมือนกันนะ ไอ้ข้างหน้า ไอ้ตรงนี้ก็คือแบบ ไอ้ตรงที่มันทองเคยทองอะไรก็คือขาวไปเลย เนี่ย แต่พอในกล้องมันเหมือนติดเหลืองปะ เดี๋ยว ผมตำแหน่งเนี้ยหายไปไหน ปกติมันมีไม่ใช่หรอ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา 8:30 กว่าๆแหละ จะไปเรียนแล้ว แต่ว่าเอาให้ดูก่อน คือมันมีช่วงหนึ่งที่มันด่างตรงเนี้ย มันก็โอเค แต่ว่ามันด่างนิดนึง ดูทรงน่าจะต้องซ้ำสองแน่ๆ คาดแว่นปิดไปก่อนละกัน <laughs> เพื่อความเนียน ปากับแม่หนูไปเรียนแล้วนะ บ๊ายบาย <laughs>